สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสถานการณ์รุนแรงในภาคใต้เกิดขึ้นยืดเยื้อยาวนานนะครับและจนถึงขณะนี้ยังไม่มีทีท่าว่าจะยุติลงหรือว่าจะสงบลงและในฐานะที่เรามีประเทศเพื่อนบ้านที่มีความสัมพันธ์ทางการทูตที่ดีกับประเทศมาเลเซียมีเขตแดนติดต่อกันตามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็มีเรื่องที่จะต้องพูดถึงประเทศมาเลเซียอยู่เนื่องจากว่ามีความเกี่ยวเนื่องกันระหว่างไทยกับมาเลเซียในหลายรูปแบบความสัมพันธ์ทางการทูตที่ดีนั่นก็เป็นรูปแบบหนึ่งแต่เหตุร้ายที่เกิดขึ้นหลายครั้งในจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีหลายกรณีที่เกี่ยวเนื่องกับมาเลเซียในหลายๆรูปแบบ ไทยกับมาเลเซียมีความตกลงกันระหว่างประเทศตั้งแต่ปี 2508 แล้วก็แก้มา 2-3 ครั้งมีการปรับปรุงกันนะครับกำลังจะมีการพูดคุยกันระหว่างไทยกับมาเลเซียในราวเดือนหน้าเพื่อทบทวนความตกลง เมื่อมีคำว่าทบทวนนั่นหมายความว่าต้องมีข้อที่ต้องปรับเปลี่ยนแก้ไขจะคุยกันเรื่องอะไรและปรับเปลี่ยนแก้ไขแล้วจะนำไปสู่อะไรจะเกิดประโยชน์อะไรกับสถานการณ์ในภาคใต้ของเราบ้างวันนี้เราจะพูดคุยกับพลเอกอกนิษฐ์ หมื่นสวัสดิ์ผู้ที่ทำงานเบื้องหลังในเหตุการณ์ความไม่สงบหลายกรณีในประเทศไทยโดยเฉพาะทางภาคใต้นะครับ ปัจจุบันนี้ท่านดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าศูนย์ประสานงานกับประเทศเพื่อนบ้านกองทัพบกสวัสดีครับพลเอกอกนิษฐ์ครับ
สวัสดีครับคุณกฤษครับ
ประเด็นที่จำเป็นที่จะต้องมีการทบทวนความตกลงระหว่างไทยกับมาเลเซียเนี่ยอะไรเป็นประเด็นหลักอะไรเป็นประเด็นใหญ่ถึงทำให้ต้องมีการพูดคุยกันในราวเดือนหน้าเนี่ยนะครับ
ผมขอทบทวน ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องความตกลงระหว่างประเทศไทยกับประเทศมาเลเซียนิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นพื้นฐาน
ครับ ครับ
นะครับ ประเทศไทยกับประเทศมาเลเซียมีความตกลง ระหว่างรัฐบาลแห่งประเทศไทยกับรัฐบาลแห่งประเทศมาเลเซีย
ครับ
ว่าด้วยความร่วมมือชายแดนนะครับฉบับแรกเริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2508 ตอนนั้นชายแดนไทยมาเลเซียมีการก่อการร้ายของโจรคอมมิวนิสต์มาลายา
ครับ ครับ จคม.ครับ
นะจคม.ครับที่เราเรียกกันติดปากว่าจคม.
ครับ ครับ
นะครับ ก็ตอนนั้นก็กำหนดว่าจคม.เนี่ยนะครับเขาเรียกใช้ชื่อย่อว่าจคม.นะครับ
ใช่ฮะ ครับ
เป็นศัตรูร่วมระหว่างไทยกับมาเลเซีย
ครับ
ที่จะต้องปราบปรามร่วมกัน
ครับ
นะครับก็มีความตกลงเกิดขึ้น
จริงๆจคม.ทำปัญหาเป็นปัญหาของมาเลเซียมากกว่าเรา
เป็นปัญหาของมาเลเซียครับ
ครับ
จคม.ที่ต้องการจะ
ครับ
ปลดแอกประเทศมาเลเซียนะครับเพื่อนำไปสู่การปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์นะครับแล้วก็หลบหนีการปราบปรามเข้าอยู่ใน
ครับ ครับ เขตประเทศไทย
ประเทศไทยตามแนวชายแดนนะครับเป็นศัตรูของมาเลเซีย
ครับ ครับ ครับ
นะฮะแต่ มีการเจรจาพูดคุยกันว่าให้จคมนี้เป็นศัตรูร่วม
ครับ เป็นศัตรูกับไทยด้วย
เป็นศัตรูกับไทยด้วยนะครับ
ครับนั่นคือความตกลงเมื่อ 2508 ครับ
ครับ นั่นจะต้องปราบปรามร่วมกันนะครับก็ดำเนินการมาเรื่อยนะครับก็มีการแก้ไข2ครั้งนะครับในปี
ครับ ครับ
2513 1 ครั้งนะครับ
ครับ
2520 อีก1ครั้ง
ครับ
นะครับ ก็ปราบปรามกันมาเรื่อยนะครับ
ครับ
จน กระทั่ง พรรคคอมมิวนิสต์มาลายานะครับประกาศยุติการต่อสู้ด้วยอาวุธ
ครับ
เมื่อวันที่2ธันวาคม
ครับ
2532นะครับจคมหรือโจรคอมมิวนิสต์มาลายาเนี่ยเข้ารายงานตัวเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย
ครับ
ยุติการต่อสู้ทั้งหมด
ฮะ ครับ
นะครับ
ครับ
ก็หลังจากนั้นเราก็จัดตั้งหมู่บ้านให้เขาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ครับ
พอจาก 2532 เนี่ยนะครับ
ครับ
ปัญหาโจรคอมมิวนิสต์มาลายาเนี่ยหมดไป
ครับ
ก็มีความคิดว่า มันความตกลงที่เดิมที่ใช้อยู่ควรจะมีการปรับปรุงแก้ไข
อือฮึ ครับ
นะครับฝ่ายไทยเนี่ยนะครับ หวังว่า
ครับ
จะยกประเด็นเรื่องขบวนการโจรก่อการร้าย
ครับ
ตอนนั้นเรียกกันว่าขจก.
ครับ
ขึ้นมาเป็นศัตรูร่วมเพื่อให้มาเลเซียช่วยเหลือเราในการปราบปราม
ฮะ ครับ อือฮึ
นะครับ ปรากฏว่าเจรจามานะครับ
ครับ
ข้อตกลง
ฮะ
ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับเป็นสืบเนื่องมาจากปี
ครับ
32 นะครับ
ครับ
มาเลเซียไม่ยอมรับว่า
อือฮึ
ขจก.เป็นศัตรูร่วม
และผลของการไม่รับนี่มันเกิดอะไรขึ้นที่เป็นรูปธรรมในสถานการณ์ชายแดนภาคใต้ของเราบ้างครับ
ก็เดี๋ยวผมจะนำไปสู่ตรงนั้นอีกทีนะทำเข้าใจนิดหนึ่งต้องเข้าใจ
ได้ครับ ครับ ครับ ที่มาก่อนครับ
ภาพที่มาก่อนนะครับ
ครับ
ความตกลงฉบับปี 2543 เนี่ยนะครับ
ฮะ
พูดเรื่อง7เรื่อง
ครับ
7เรื่องนะครับเช่นเรื่อง เข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
ครับ
ลักลอบสินค้าหนีภาษี
ครับ
การฝึกร่วม
ฮะ
ผสมกับฝ่ายมาเลเซีย
ครับ
ลาดตระเวนร่วมเรื่องปักปันเขตแดนนะครับการช่วยเหลือเมื่อเกิดภัยพิบัติอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับ
และข้อที่7เรื่องอื่นๆที่คณะกรรมการทั้งสองฝ่ายเห็นชอบ
ครับ
มาเลเซียไม่ยอมพูดว่าขจก.เป็นศัตรูร่วมแต่บอกว่า
ฮะ
มาซ่อนในข้อที่ 7ฝ่ายไทยก็พยายามยกเรื่องนี้ขึ้นมาแต่ไม่เคยประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ ครับ
มาเลเซียอ้างว่าปัญหาเรื่องนี้เป็นปัญหาภายในของไทย
อือฮึ
นะครับมาเลเซียจะไม่เข้ามาแทรกแซง
ครับ
นะครับ
อืม
เสร็จแล้วก็ จากตรงนี้นะฮะข้อตกลงฉบับนี้
ครับ
กำหนดคำว่าพื้นที่ชายแดน
ครับ
พื้นที่ชายแดนหมายถึงทั้งบกหมายถึงว่า5กิโลจาก เส้นเขตแดนเข้าไปทั้งสองประเทศ
ครับ
นั้นความร่วมมือมีแค่5กิโลจากเขตแดนนะครับส่วนทางทะเลก็10ไมล์ทะเลจากทะเลอาณาเขต
อือฮึอือฮึ ครับ
อันนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาทางทะเล
ครับ
นะครับตอนนี้ประเด็นอยู่ที่ว่า ปัจจุบันเนี่ยปัญหามันไม่ใช่อยู่แค่5กิโล
ครับ
จากแนวชายแดนมันลึกเข้ามาอยู่ในประเทศ
อือฮึ ครับ
เข้ามาจนถึงหาดใหญ่ก็มีใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ไม่อยู่ในพื้นที่เขตชายแดนแล้วนะครับ
ครับ
ขณะเดียวกันปัญหาที่เกิดขึ้นถึงแม้เป็นปัญหาภายในแต่มันเกี่ยวข้องกับประเทศมาเลเซีย
ครับ
ยกตัวอย่าง เราเคยจับกุมผู้ก่อความไม่สงบเมื่อประมาณปี
อือฮึ ครับ
50 ที่จังหวัดนราธิวาส
ครับ
ปรากฏว่าเป็นคนมาเลเซีย
ครับ
นะศาลตัดสินจำคุก2 ปี
อือฮึ
แล้วก็ปล่อยกลับก็ไปอยู่มาเลเซียยกตัวอย่าง
ครับ
นะครับ วัตถุระเบิด ที่เราตรวจสอบได้ที่ยึดได้ ก็เป็นวัตถุระเบิดที่จำหน่ายอยู่ในมาเลเซีย
ครับ
นั้นผมบอกว่า ผมยอมรับว่า ปัญหาจังหวัดภาคใต้เป็นปัญหาภายในของไทย
ครับ
แต่คุณจะพูดให้จบ
อือฮึ
นะครับเป็นปัญหาภายในของไทยจริงแต่เกี่ยวข้องกับมาเลเซีย
ครับ
นะครับจากข้อตกลงฉบับนี้จะเห็นว่า เกิดประโยชน์กับฝ่ายไทยไหมเกิดประโยชน์ครับ แต่ไม่ได้เกิดประโยชน์มากนักกับการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วครับ
ครับ
จากปี 2543 กับปัจจุบันเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะครับ
นั่นเป็นที่มาว่าจำเป็นจะต้องทบทวนแล้ว
จำเป็นจะต้องทบทวนแก้ไขกัน
ครับ ครับ
นะครับ
ครับและประเด็นใหญ่ที่เราคิดว่าจะต้องทบทวนเนี่ยคืออะไรครับ
ประเด็นใหญ่คือว่า ข้อตกลงเดิม7ข้อที่ผมกล่าวเนี่ย
ฮะ
เราไม่แตะเพราะว่ามีการทำงานร่วมกันมาเป็น10
ครับ
กว่าปีแล้วนะครับ
ก็ว่าไป
ว่ากันไปแต่จะขอเพิ่มประเด็นที่ว่า
ครับ
ให้มาเลเซีย ร่วมมือกับเราขอความร่วมมือ
ครับ
เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาจังหวัดในภาคใต้
ครับ
และประเด็นที่เสนอนี่ไม่ใช่เป็นปัญหาของไทยอย่างเดียวเป็นปัญหาของมาเลเซียด้วย
อือฮึ ครับ
ผมยกตัวอย่างเช่น การก่อการร้ายและอาชญากรรมข้ามชาติ
ครับ
ไม่ใช่เป็นปัญหาของไทยอย่างเดียวและเป็นปัญหาของมาเลเซียด้วยถูกไหมครับ
อือฮึ ครับใช่ครับ
การค้าวัตถุระเบิด อาวุธสงครามและวัตถุระเบิด
ครับ
เป็นทั้งสองประเทศนะครับเป็นปัญหาทั้งสองประเทศ
ครับ อือฮึ
ปัญหาเรื่องยาเสพติดก็เป็นปัญหาของทั้งสองประเทศ
แต่เราไม่ค่อยเห็นข่าวที่มาเลเซียจะถูกเผาหรือมีระเบิดมีคาร์บอมอะไรสักเท่าไหร่
ครับ
มาเลเซียอาจจะบอกว่าอ๋อไม่ใช่ของฉันเป็นของไทย
ครับ
นะฮะ เขาเคยยกประเด็นนี้มาบอกกับเราไหมครับ
ก็เขาถึงบอกว่าเป็นปัญหาภายในของไทยครับ
ครับไม่ใช่บ้านเขานี่
ครับ ไม่ใช่บ้านเขานี่ก็เป็นปัญหาภายในของไทยก็ถูกต้องเขาพูดถูกครับ
ครับ อ่า
แต่พูดไม่หมดไงพู
อ่า
ดไม่จบไงฮะ
ครับ
พูดไม่จบ
จริงๆปัญหาแบบนี้ปัญหาเรื่องของการก่อการร้ายเป็นปัญหาที่จำเป็นที่จะต้อง ทุกประเทศจะต้องร่วมมือกัน
ร่วมมือกันครับ
ครับเท่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นอะไรบ้างครับที่มาเลเซียแสดงออกว่า เขาเนี่ย ปฏิบัติในฐานะที่เป็นมิตรประเทศตามที่รู้กันว่าในความสัมพันธ์ทางการทูตบ้านเรามีปัญหาหนักมากทางภาคใต้มีอะไรบ้างไหมครับที่เขาทำแล้วทำให้เราเห็นว่านี่แหละเพื่อนเรา
ก็ในอดีตก็เคยมีนะครับ
ครับปัจจุบันล่ะครับ
ปัจจุบันก็ยังไม่เห็นอะไรที่เป็นรูปธรรม นะครับ
ไม่ค่อยเป็นรูปธรรม
ไม่เห็นอะไรเป็นรูปธรรม
และตรงกันข้ามมันมีอะไรบ้างไหมครับที่ทำแล้วดูเหมือนว่าเอ๊ะ มาเลเซียคุณเป็นเพื่อนเราอยู่หรือเปล่า
ผมยกตัวอย่างผมยังไม่เห็นอะไรที่เป็นรูปธรรม
มีไหมครับ ครับ ครับ
เมื่อประมาณ2 ปีที่แล้ว
ครับ
ที่นายกรัฐมนตรี ท่านนาจิบมาเยือน
ครับ
จำได้ไหมครับมาที่
ครับ อ่าฮะ
นราธิวาส
ครับ
ครับแล้วก็บอกว่าพร้อมจะช่วยเหลือไทยสนับสนุนไทยในการแก้ไขปัญหาในภาคใต้แต่ต้องยอมรับว่านี่คือปัญหาภายในของไทย
ครับ อือฮึ
2 ปีและปีนี้ผมจะปีที่3 ยังไม่เห็นมีอะไรเป็นรูปธรรม
ครับ อือฮึอือฮึ
นะครับ
ครับมีรายงานว่าการเกิดเหตุระเบิดหลายครั้งเนี่ยครับชิ้นส่วนระเบิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นชนวนฝักแค สารระเบิด ที่เป็นแอมโมเนียมไนเตรตหรือว่าเป็นยาฆ่าหญ้าหรือว่ารีโมทคอนโทรลที่ใช้กดทำงานให้ระเบิดทำงานเนี่ยนะครับหลายกรณี ผ่านมาทางประเทศมาเลเซีย รายงานของทางด้านความมั่นคงที่ท่านมีอยู่เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับเรื่องนี้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าข้อมูลของผมผิดหรือเปล่า
ถูกฮะถูกเราก็ขอความร่วมมือนะครับ
ครับ ครับ
วัตถุระเบิดที่เรายึดได้ก็เป็น ผลิตในประเทศมาเลเซียก็มี
ครับ
จำหน่ายในประเทศมาเลเซียก็มีแต่พอขอความร่วมมือไปก็บอกว่าเขาใช้ในเชิงพาณิชย์
ครับ อือฮึ
นะฮะหาซื้อได้
ครับ
เขาไม่ได้ไปควบคุมว่าใช้คนใช้จะซื้อไปเนี่ย ใช้หมดไม่หมด
ครับ
อาจจะใช้ไม่หมดแล้วเล็ดลอดเข้ามาในประเทศไทยเขาตอบได้แค่นั้น
อือฮึเขาไม่สามารถทำอะไรได้เพราะว่าของเขาอ๋อที่บ้านเขานี่กฎหมายเกี่ยวกับดินระเบิดเรื่องวัตถุระเบิดนี่รุนแรงมากถึงขั้นประหารชีวิต
นะครับ ครับ
แต่คำตอบของเขาคืออ๋อจริงๆแล้วของเขาขายได้นะฮะ
เขาบอกเขาใช้ในเชิงพาณิชย์ใช้ในอุตสาหกรรม
ในอุตสาหกรรม อ๋อครับ
ครับ
อืมครับนอกเหนือจากเรื่อง ชิ้นส่วนที่เป็นวัตถุระเบิดอย่างที่ว่านี้แล้วนะครับมาผ่านมาจากทางมาเลเซียเอาละคงไม่ได้หมายความว่าเขา
สนับสนุนนะครับครับ
สนับสนุนหรืออะไรคงอาจจะไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นทีนี้มีเรื่องของคน
ครับ
ครับหลายกรณีหน่วยการข่าวก็รายงานว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งเป็นแนวร่วมทั้งเป็นผู้วางแผนทั้งเป็นผู้ปฏิบัติการนั้นเนี่ย ใช้ประเทศมาเลเซียเป็นฐานในการฝึก ประกอบวัตถุระเบิดเสร็จแล้วส่งเข้ามาแล้วก็มีคนไปรับแล้วไปวางสารพัดที่มีรายงานตรงนี้จะคงไม่ใช่เรียกว่าข่าวปิดแล้ว เขาอธิบายกับเรายังไงครับในประเด็นนี้
ประเด็นนี้นะครับผมทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับคนที่
ครับ
เป็นแกนนำก็ดีนะฮะ
ฮะ
ก็คือคนไทยในอดีตแล้วก็อพยพอยู่ในมาเลเซียเป็นเวลานานแล้วนะครับได้สัญชาติมาเลเซีย
ครับ ครับ อือฮึ ถือว่าเป็นคนมาเลเซีย
ถือว่าเป็นคนมาเลเซียแล้วนะครับแต่ความคิดที่
ครับ
จะเป็นภัยต่อความของไทยเนี่ยยังมีอยู่นะครับคนพวกนี้ก็ไปชี้นำนะครับ
ครับ ครับ
รีคูดคนนะเข้าไปอบรมอะไรต่ออะไรนะครับ
อือฮึ ครับ
แล้วก็ชี้นำให้มาก่อการในประเทศไทย
ครับ
ถามว่าคนพวกนี้มาเลเซียรู้ไหมมาเลเซียรู้ครับ
อือฮึ
นะครับ
อืมเขา
รู้ครับรู้ครับ
รู้ว่าเป็นคนที่เข้ามา
ครับ
มีส่วนทำอะไรต่ออะไรในบ้านเรา
ครับ
แล้วเขาทำยังไงครับ
ก็ ไม่ได้ทำอะไรเพราะเราไม่ได้
เราไม่ได้ขอให้เขาทำอะไรเหรอครับ
คือ คือมาเลเซียเขาบอกว่าถ้ามีหมายจับเขาจะดำเนินการให้
ครับ
นะครับแต่คนพวกนี้ไม่ได้มาก่อเหตุในประเทศไทยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคนพวกนี้ไม่มีหมายจับ
แต่มีบางคนที่มีหมายจับมูฮัมหมัดซิดิอาลีแล้วก็มะคอยลีลือแมมะยูไน เจ มะยูไนเจดอเลาะ3คนนี้ที่ถูกจับในประเทศมาเลเซีย
ครับ
เมื่อเดือนธันวาคมปี 2552 ในข้อหาครอบครองวัตถุระเบิดและ3คนนี้ก็มีหมายจับของประเทศไทย
ครับ
กระบวนการยุติธรรมก็ผ่านไปศาลมาเลเซียที่ปาเสมัตที่กันตันก็ยกฟ้อง2คนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์อีกคนหนึ่งเมื่อเดือนพฤษภาคม
เมื่อเร็วๆนี้เร็วๆนี้
เราขอตัวไปไหม
ตอนแรกเราขอตัวไปก็เขาก็ไม่ส่งให้จะเข้าไปขอซักถามยังลำบากเลยครับ
ครับ ครับ
นะฮะ
เขาอธิบายว่าอย่างไรทำไมถึงไม่ให้ความร่วมมือกับเราในประเด็นนี้ครับ
คือเขาก็บอกว่าเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมของเขานะครับ
ครับ
ฝ่ายเจ้าที่เนี่ยเราไปขอความร่วมมือจากตำรวจทหารเขาบอกว่าเขาไม่สามารถเข้าไปก้าวก่ายก็
กระบวนการยุติธรรมได้
ทำได้ไม่สามารถเข้าก้าวก่ายทหาร
อ๋
ศาลได้นะครับ
อครับ
ก็เลยทำอะไรไม่ได้นะครับ
แต่กระบวนการของศาลก็ยุติแล้วนี่ครับ
ยุติแล้วนะครับ
ฮะ
ประเด็นที่ผมติดใจคือ
ครับ
ผมเคารพกระบวนการยุติธรรมของมาเลเซีย
ครับ
นะครับ เคารพคำตัดสินของศาลมาเลเซีย
ครับ
ว่าคนพวกนี้ไม่ใช่เป็นเจ้าของวัตถุระเบิดเป็นแค่คนมาขอพักอาศัยในบ้านเช่าหลังนั้น
อือฮึ ครับ
แต่ผมไม่เห็นมาเลเซียช่วยเราเลยว่า ไอ้วัตถุ ระเบิดตัวนี้มันมาจากไหนใครเป็น
ครับ
เจ้าของครอบครอง
อือฮึ อือฮึ
ก็ปล่อยให้เป็นปัญหาที่คลางแคลงใจอยู่อย่างนี้นะครับ
ครับ เขาก็บอกว่าเป็นปัญหาภายในของประเทศไทยที่ไทยจะต้องดำเนินการของเราเองนะครับ
ฮะ ครับ
ท่านคาดหวังว่าการเจอกันที่จะมีขึ้นในราวเดือนหน้านี่ จะมีแนวโน้มอะไรที่ดีขึ้นไหมครับ
คือผมคิดว่าถึงเวลาแล้วนะครับที่มาเลเซียควรจะให้ความร่วมมือกับเราอย่างจริงจัง
ครับ
ไม่ใช่ พูดแต่ปากผมพูดแต่ปาก
อือฮึ
นะครับ <laughs> เอาอย่างนี้เลยครับ
ครับแล้วท่านคิดว่าอะไรเป็นสาเหตุครับที่ทำให้มาเลพูดแต่ปากตามที่ท่านว่าเนี่ย อะไรเป็นสาเหตุครับ
คือสมัยก่อนเนี่ยผมเคยขอความร่วมมือ นะครับ
ครับ
เขาให้เหตุผลว่าเขาไม่สามารถให้ความร่วมมือ ได้เต็มที่
ครับ
ด้วยสาเหตุ3ประการ
ครับ
1พรรคอัมโน
ฮะ
จะถูกโจมตีจาก ฝ่ายค้านและประชาชนว่าทำไมไปสนับสนุนไทย
อือฮึ อือฮึ ครับ
ในการแก้ไขนั้นคือผู้ก่อความไม่สงบทั้งหลายก็คือมุสลิมด้วยกัน
ครับ ครับ
2
อือฮึ
ประเทศมุสลิมจะตำหนิเขา
ครับ
นะครับ 3เขาเหตุผลว่า อันนี้ก็เป็นเรื่องภายในของไทยแล้วเราเข้าไปเกี่ยวข้องทำไม
ครับ
นะครับเขาก็
อืม
ไม่อยากจะเข้ามายุ่ง
ครับ
นะครับตรงประเด็นพวกนี้ที่เขาเคยให้เหตุผล
ครับ
นะครับ
เอาถ้าผมขอจริงๆผมไม่อยากถามคำถามสมมุติแต่ผมจะขอสมมุติว่าถ้า มาเลเซียให้ความร่วมมือกับเราเต็มที่เลยครับ 100% ท่านในฐานะที่คลุกคลีกับปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ความรุนแรงที่นั่นมานานเนี่ย มันจะช่วยเราได้สักขนาดไหน
ผมว่าช่วยได้เยอะเลยครับ
100% นี่ถ้าประเมินกันเร็วๆคร่าวๆเนี่ย ใน 100% เนี่ยถ้าจะช่วยสมมติว่าปัญหาภาคใต้ 100% แล้วถ้ามาเลเซียเต็มที่กับเราตามที่บอกว่าเป็นเพื่อนที่ดีของเรามีความสัมพันธ์ทางการทูตที่ดีกับเราเนี่ยนะครับจะช่วยได้สักกี่เปอร์เซ็นต์
ผมไม่อยากจะ กำหนดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อยากให้มองภาพว่า
ถึงครึ่งไหม
ถ้าขาดคนที่ชี้นำ
ครับ
นะครับ นะ ขาด กระบวนการขาดที่พึ่งพิงหลังพิงเนี่ยนะครับ
ครับ
อย่างน้อยขวัญกำลังใจก็ ลดลงไปแล้วนะครับคงจะเป็นประเมินเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ได้
ครับ อ่าฮะ
นะครับ
อือฮึ
ผมคิดว่าสิ่งที่มาเลเซียน่าจะตระหนักก็คือว่าในปี 2558 เนี่ย
ครับ
เราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
อือฮึ
นะครับ
ครับ
ถ้าปัญหา สามจังหวัดภาคใต้ยังเป็นอย่างนี้อยู่
ครับ
ผมว่า
อือฮึ
น่าพิจารณาครับว่ามันจะเข้าไปสู่ประชาคมอาเซียนได้ไหมเพราะประชาคมอาเซียนบอกว่าปัญหาเรื่องพวกนี้จะต้องไม่มีในภูมิภาคนี้
ครับ
ใช่ไหมครับปัญหาเรื่องความไม่สงบจะต้องมีความปลอดภัย
อือฮึ
นะครับ
ครับ
แต่ถ้ายังมีอย่างนี้อยู่เนี่ยนะครับ
ครับ
ถามว่าโครงการสามเหลี่ยมเศรษฐกิจ ไทยมาเลอินโดนีเซียเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ไหม
อือฮึ
นะครับเพราะว่าพื้นที่ของโครงการก็คือ3จังหวัดในภาคใต้
ครับ
อยู่ในพื้นที่พัฒนาเศรษฐกิจร่วมระหว่างไทยมาเลเซียอินโดนีเซีย
อือฮึ
ถ้าสถานการณ์อยู่อย่างนี้มันก็โครงการนี้ก็ไปไม่ได้
ครับเราจะทำยังไงครับถ้ามาเลยังคงยืนยันบอกว่านี่เป็นเรื่องภายในของประเทศไทยนี่เป็นเรื่องที่ไม่ควรที่จะทำเพราะเดี๋ยวประเทศมุสลิมจะตำหนิเขาแล้วก็จะเป็นปัญหากับพรรครัฐบาล
นะครับ
เราจะทำยังไงครับถ้าเขายังยืนยันอย่างนั้น
ผมว่าก็ต้องพูดคุยกันให้เห็นถึงว่า
ครับ
อันนี้เป็นภัยคุกคามร่วมกันถ้าทำแล้วเกิดประโยชน์ร่วมกัน
อือฮึ ครับ
นะครับ คือถ้าทำแล้วเราได้ประโยชน์คนฝ่ายเดียวเขาคงไม่ทำหรอก
อือฮึ อือ
ต้องชี้ให้เห็นว่าถ้าเขาช่วยร่วมมือเราแล้วเนี่ย
ครับ
มันเกิดประโยชน์ทั้งสองประเทศ
อืมครับ
นะครับแล้วเรากำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 ด้วยกันนะครับ
อืม ครับ อือฮึ ครับก็ต้องรอดูว่าท่าทีของ
ก็ต้องรอดูนะ
เขาว่ายังไง
ก็ต้องไปคุยกันว่าเขาจะร่วมมือเราได้แค่ไหน
ครับเอาละครับทีนี้เรื่องของมาเลเซียทีนี้วกกลับมาเรื่องของปัญหาความรุนแรง
นะครับ
มีความพยายามที่จะ เขาใช้คำว่าการพูดคุยกันพลเอกอกนิษฐ์ในฐานะที่ทำหน้าที่นี้มาเป็น10 10 20 ปีแล้วไม่ว่าจะมีความขัดแย้งที่ไหนรวมทั้งในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย ขณะนี้ สถานะของการพูดคุยกันระหว่างเรากับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบหรือกลุ่มผู้ที่มีอุดมการณ์ทางการเมืองที่ไม่ใช่เป็นแบบเราตามที่ระบุไว้ในนโยบายของที่สมช.ร่างมาและมีผลบังคับใช้แล้วเนี่ยสถานะเป็นยังไงครับไปถึงขั้นไหนแล้ว
คือถ้าตอบในฐานะทหารนะฮะ
ครับ
มันไม่ใช่หน้าที่ทหารที่ต้องไปเจรจากับคนพวกนั้น
ครับ
นะครับมันต้องมีหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งรับผิดชอบ
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่เป็นการพูดคุยหรือเจรจากับขบวนการที่จะมาแบ่งแยกดินแดน
ครับ
เพราะขบวนการแบ่งแยกดินแดนนี่มันผิด
อือฮึ
กฎหมายเป็นขบวนการนอกรัฐธรรมนูญคุยกันไม่ได้ขัดต่อรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ พูดคุยก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ฮะแต่ถ้าบอกว่าคนพวกนี้คือคนไทยที่มีความคิดเห็นแตกต่างจากรัฐบาล
จะ ฮะ ครับ
เราต้องฟังครับ
อืม
นะครับ
ครับ
นั้นในอดีตที่การเจรจาหรือ ไม่เป็นทางการหรือพูดคุยไม่เป็นทางการเกิดขึ้นเพราะเขาบอกว่าเขาขอแบ่งแยกดินแดน
ครับ ครับ ครับ
คุณก็ขัดรัฐธรรมนูญแล้วก็คุยต่อไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเรายอมรับว่าเขาเป็นคนที่
อืมครับ อือฮึ
มีความคิดเห็นแตกต่าง
ครับ
กับฝ่ายรัฐบาล
อือฮึ
ตามรัฐธรรมนูญต้องฟังเขานะครับ
ถูกข่มเหงรังแกหรืออะไรก็แล้วแต่
ต้องแล้วแต่ต้องฟังเขานะครับ
ครับ
แต่ทหารเป็นหน้าที่ปราบปรามจะไปเจรจาเขาไม่ได้ถูกไหมครับมันก็ควรจะมี
ฮะ ครับ อือฮึ
หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งที่รับผิดชอบงานนี้ไป
มีหน่วยงานไหนที่รับผิดชอบเรื่องนี้ครับ เรื่องนี้ถึงแม้ว่าไม่ใช่เรื่องของทหารโดยตรงแต่ก็คงจะต้องมีการพูดคุยกันใช่ไหมครับจะต้องมีการบูรณาการว่าปฏิบัติการอย่างไร
ครับ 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 ครับ
ตอนนี้เท่าที่ท่านทราบมีความคืบหน้าอย่างไรบ้างไหมครับ
อันนี้ก็ผมไม่ทราบว่าสมช.เขาได้ขับเคลื่อนนโยบายตัวนี้ไปขนาดไหนนะครับ
ครับ
เพราะว่านโยบายเพิ่งผ่านสภาไปเมื่อสัก
อือฮึ
เดือนที่แล้วนะครับ
ครับครับและสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นช่วงหลังๆนี่มีหนักๆแรงๆหลายครั้งทำให้คนไทยไม่เฉพาะภาคใต้เนี่ยก็มองว่าปัญหาภาคใต้นี่มันหนักขึ้นหนักขึ้น ทหารมองยังไงครับทหารคิดว่าหนักขึ้นหรือเปล่าหรือมีคำอธิบายกับปรากฏการณ์ที่ว่านี้ยังไง
ผมว่าเป็นการรบกันนะฮะ
ครับ
มันก็ต้องมีการสูญเสีย
อืม
เรายอมรับการสูญเสีย
ครับ
เราต้องกลับมาทบทวนว่าทำไมเราถึงสูญเสีย
ครับ
ปัญหาเชิงวิธีที่จะต้องแก้ไขมีอะไรบ้าง
ฮะ
กำลังพลเราฝึกน้อยไปไหมยุทธวิธีที่เราใช้ไม่เหมาะสมไหม นะครับ
ครับ
การวางแผนยุทธการเรา
อืม
ไม่ ละเอียดรอบคอบไม่รัดกุมไหมเราต้องมาปรับปรุงตัวเราเอง
ครับ ครับ
นะครับแต่ผมเห็นนะครับผมอยู่พื้นที่นั้นมาตั้งแต่ปี 2519 เหตุการณ์ก็ขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้แหละครับเป็นอย่างนี้มาตลอดนะครับ
ครับ เป็นอย่างนี้มาตลอด ครับครับ
ผมถึงบอกว่าการประเมินสถานการณ์อย่าเอาสถิติจำนวนการก่อเหตุร้ายเป็นเครื่องชี้ว่าสถานการณ์ดีขึ้นหรือเลวลง
อืม ครับ อืม
นะครับ
จำนวนบอกไม่ได้
จำนวนบอกไม่ได้ไม่ใช่เป็นเครื่องชี้
ครับ
ว่าสถานการณ์ดีขึ้นหรือเลวลง
ครับ
อาจจะความถี่ลดน้อยลงแต่ความรุนแรงมากขึ้น
อืม ครับ
นะครับ
อืมอืม
ผมบอกว่าต้องถามประชาชนเขา
ครับ
นะว่าเขามีความรู้สึก ว่าปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน มากขึ้นหรือไม่
อืมอันนี้คือตัวชี้วัด
เป็นตัวชี้วัดต้องถามประชาชนครับไม่ใช่เอาสถิติมาวัด
ครับ ครับและการขยับของหลายรัฐบาล ที่พอเข้ามามีบทบาทมีอำนาจก็จะพูดถึงเรื่องของ การจัดตั้งองค์กรการปรับโครงสร้างการตั้งหน่วยต่างๆขึ้นมา อยู่ในภาคใต้มาตั้งแต่ปี 2510 กว่าๆเนี่ย
2519 ครับ
2519 คิดว่าไอ้ตรงนี้มันจะช่วยอะไรได้มากไหม
ผมคิดว่าเรา ตัดช่วงมาตั้งแต่ปี 2547
ครับ ครับ
เราแต่งตัวยังไม่เสร็จเลยครับ
อือฮึ
ปรับเปลี่ยนปรับโครงสร้างของฝ่ายเดียวกันเองเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เกือบทุกปี
ครับสปกจชตที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่คิดว่าจะช่วยอะไรได้ขนาดไหน
ก็ต้องให้เขาลองทำงานดูนะครับ
อืม ครับ
แต่ผมเห็นรูปแบบที่จัดมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมศึกษามาตลอด
ครับ
นะตั้งแต่สมัย 2519 ตอนนั้นมีเรียกกอรสตกองอำนวยการรักษาความสงบจังหวัดชายแดนภาคใต้ก่อนมีพท
อ่าฮะอ๋อ ครับ อ๋
43 แล้วก็มาพท43 กอสสจชตไล่มาผมติดตามเยอะแยะไปหมดนะครับ
อ อ่าฮะ อ่าฮะเยอะแยะไปหมด ครับ
ผมว่ารูปแบบที่ มีประสิทธิภาพที่สุดคือสมัยที่ จัดตั้งกองอำนวยการรักษาความสงบจังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม
นะครับ
อืม
ตอนนั้นเนี่ย ผู้แทน20กระทรวงเนี่ยไปนั่งทำงานที่นั่นเลย
ครับ ครับ
ที่ยะลาที่ค่ายสิรินธรเลยมีทุกกระทรวงนั่งอยู่ที่นั่นหมด
ครับ ครับ
แล้วทุกอย่างรวมศูนย์ที่นั่นไม่ต้อง
อ่า
ยกระดับมาถึงกรุงเทพแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้เลย
ครับ ในพื้นที่ครับ
ครับ
ครับเอาละครับพลเอกอกนิษฐ์หมื่นสวัสดิ์ไม่บ่อยครั้งนะครับที่มานั่งให้สัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกันเรื่องของ จังหวัดชายแดนภาคใต้เรื่องของความรุนแรงนะครับคงต้องติดตามนะครับว่าเดือนหน้าหลังจากที่พูดคุยกับมาเลเซียแล้วจะมีแนวโน้มอะไรที่ดีขึ้นมาถึง3จังหวัดชายแดนภาคใต้บ้างนะครับวันนี้ขอบคุณพลเอกอกนิษฐ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ